เออไปได้ครับ รถไฟครับพี่น้อง คันนี้คงจะจำได้นะ <laughs> ขึ้นบ่อนิดหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เสียโดมครับ โอ้ย งานเยอะงานหลายว่ะ มา ได้ข่าวว่าแยกเป็นสี่ทีมนะโอ้โห บริหารกันยังไงแยกสี่ทีม แค่สองทีมก็โอ้โหวุ่นวายจะตายนะ ถือว่าเก่งนะ ตั้งสูบเลยครับ
ក្រោយគេនៅអូន ចាំទូពេលណោះ ទៅទេចាំមិននឹងទូចាប់តែទៅ អឺតែនោះបានចាប់ទីតែទូអត់ទេ
เป็นงานปากบอนะครับ วิ่งกันประมาณสี่คัน โอ้โหวันหนึ่งนี้น่าจะสองร้อยกว่าเที่ยวนะ ได้นะสองร้อยกว่าเที่ยวนะ วิ่งระยะประมาณ ห้าร้อยเมตรนะ ห้าร้อยเมตร สองร้อยเที่ยวก็ คันละห้าสิบคันเฮ้ยห้าสิบ ห้าสิบเที่ยว อืม ยกดำจนเมื่อยอ่ะ ถ้าวิ่งปากบ่อนะ ซีนกระบอกนี่ทำงานหนักเลยนะ <laughs> รถดำก็ไม่พ้นห้าสิบบาทนะครับโซนนี้ราคาประมาณนี้แหละไม่เกินนะครับ แมคโครก็ เท่าไหร่ แปดสิบไป เออ รถไถอีกเท่าไหร่ สามสิบ นายหน้ามีไหมนี่ <laughs> ถ้าเจ้าของติดต่อเองก็ไม่มีนายหน้าเออบาย เปิดน้ำไหมนี่ตา เบอร์ไอ้ เบอร์เบอร์ถือไอ้นี่
อันนี้นะ
บาท
โอ้ยกูจัดการอะไรกูจะเองเป็น
อืม เอาสูบมาตั้งรอเลยเนี่ย
อืม คือชาติมันจับไรจับคือ
อ๋อ ตาลองจับไตรด้วย
หน่วย
โอ้ เดี๋ยวผมรอจับเหมือนกันนี่ อืม
เรื่องที่ดง
ต่อเนื่องครับ คนขับบอกเลยคนขับไมโครโอ้โห ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับ แม้แต่ขี้แต่เยี่ยวนี่ยังไม่ได้ <laughs> ไปขี้ไปเยี่ยวเลย <coughs> เราก็ลองคูณดูนะรายได้ สองร้อยเที่ยว ก็หมื่นกว่าบาทนะ โอ้โห ทำงานปากบ่อเนี่ยบอกเลยว่ามัน มันได้ค่าตักดีนะ มันตักไม่ได้หยุดนะครับ เถ้าแก่แมคโครนี่ชอบ นะครับ แต่ไม่ควรที่จะเรียกรถดำมาเยอะนะครับเพราะว่ารถดำนี่ก็ไม่ได้เที่ยวนะครับ ประมาณสัก สี่คันพอดีนะครับถ้าระยะนี้สี่คัน นะครับถ้ามาเยอะก็ รถดำก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเหลือ ตอนสมัยผมทำนะ โอ้ ผลัดกันวิ่งครับ วิ่งรอบละสิบ โอ้ยกว่าจะหมดรอบหนึ่งได้แค่ไม่กี่เที่ยว โอ้ รถร่วมเยอะไง ก็ต้องไปด้วยกันเวลาวิ่งแบบ ไม่มีงานแบบวิ่งในหมู่บ้านก็ไปงานปากบ่ออย่างเงี้ย ก็ต้องไปด้วยกันหมดนะครับ ได้นิดได้หน่อยก็ต้องเอา บางทีไม่เหลือ ให้คนขับเลยนะครับ ไม่เหลือให้คนขับ เอ้ยไม่เหลือให้เราอ่ะก็ได้แต่คนขับนะครับก็มีนะครับ ขึ้นบ่อเนิบเนิบครับ อืม เจ้าถิ่นประโคนชัยแหม สุดจัด ทางออกก็นืดๆอยู่นะนู่นนะ เปียกๆอยู่ พูดถึงการรับงานปากบ่อนะ ผมเคยแบบ เคยรับจ้างเขาน่ะรับจ้างขับแมคโครนี่แหละ ก็ไปดูงานดูอะไรเนาะ ผมเคยตีแบบ คือ ตีถูกอะร้อยสามสิบอะ ยังมีคนไปตัดอยู่ร้อยยี่นะอืม ตัก แบบ ยังไงอะ คือถ้ารถบริษัทล้วนๆก็ทำได้นะอืม ก็ตีหารสองไปเลยอะ หารสองกับรถดำรถไมคโครนะครับ แต่ไม่มีรถไถนะถ้าร้อยสามสิบอะ ถ้ามีรถไถก็ประมาณร้อยห้าสิบ เราตีถูกยังมีคนไปตีถูกกว่าเราอีกแม่ บางทีก็ให้รถดำสี่สิบบาทนะครับ ไม่เหลือ บาย เดี๋ยวค่อยไปดูทางขึ้นฝั่งนู้น ฮะ ใส่เยอะๆหน่อย โอ้ย ใคร ใครรถคว่ำ ฮะ รถใครนะ บอ ขึ้นยัง อยู่ตรงไหน โคกี อันช่างเจ เอาโอเคครับ เจอกันใหม่เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวไปดูหกล้อความกันหน่อย โอ้เหรอ นี่แหละอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับต้องระมัดระวังกันนะครับ เดี๋ยว bye bye ครับ กับคันนี้ ไป เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ bye bye ครับ